ด้านองคมนตรีได้มีการตรวจเยี่ยมการติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการหมู่บ้านพัฒนาเพื่อความมั่นคงพื้นที่ชายแดนอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ ที่ศาลากลางจังหวัดแม่ฮ่องสอนพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีและประธานคณะที่ปรึกษาโครงการพัฒนาราษฎรชาวไทยภูเขาอันเนื่องมาจากพระราชดำริและคณะได้เดินทางไปประชุมตรวจเยี่ยมติดตามการขับเคลื่อนแผนแม่บทโครงการพัฒนาเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงเฉพาะที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ทั้งการพัฒนาอาชีพและคุณภาพชีวิตการศึกษาและสิ่งแวดล้อมการแก้ไขปัญหาเส้นทางคมนาคมการให้สัญชาติและการจัดตั้งหมู่บ้านยามชายแดนในพื้นที่โครงการพัฒนาราษฎรชาวไทยภูเขาอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ
โดยเบื้องต้นนะคะได้มีการติดตามความก้าวหน้าในโครงการปรับปรุงเส้นทางคมนาคมจำนวน สามสิบ เส้นทางค่ะ การจัดตั้งหมู่บ้านให้ถูกต้องตามพระราชบัญญัติการปกครองท้องที่หมู่บ้านยามชายแดน สาม หมู่บ้าน ในพื้นที่อำเภอเมือง อำเภอปางมะผ้าและอำเภอปาย ให้ถูกต้องตามกฎหมายการแก้ไขปัญหาบุคคลไร้สัญชาติ ซึ่งได้มีการดำเนินการแก้ไขไปแล้วนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีการติดตามการขยายเขตไฟฟ้าอีกจำนวน สิบเอ็ด เส้นทาง การแก้ไขปัญหาน้ำอุปโภคและบริโภคไม่เพียงพอค่ะ
นอกจากนั้นคณะก็ยังได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมและติดตามความก้าวหน้า ผลการพัฒนาการเรียนการสอนของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบสี่ อำเภอปางมะผ้าครับเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับคณะครูและนักเรียนและได้ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานโครงการหมู่บ้านพัฒนาเพื่อความมั่นคงพื้นที่แนวชายแดนอันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านแอโกและบ้านแสนคำลือตำบลถ้ำลอดอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ